สวัสดีครับพี่น้องบ่าวเป้ลูกอีสานครับมื้อนี้จะพาพี่ๆน้องๆสู่ขู่สู่คนครับผม มาตำขนมจีนให้พี่ให้น้องได้กินนำกันครับ เดี๋ยวโขลกพริกก่อนครับ โขลกพริก กระเทียมครับ มื้อนี้เราบ่มีน้ำตาลนั่นเราสิใส่น้ำตาล เม็ดนะครับนี่ น้ำตาลนี่ก็แซ่บกันล่ะพี่น้อง โอ้
ป๊าด บักนาวบ่
นี่ครับพี่น้อง เขียครับ เขียก็เก็บมาจากสวน มื้อใดก็อยู่ในสวนหมดทุกอย่างพี่น้อง มะนาวครับผม มะนาวแล้วก็น้ำปลานิดนึง น้ำปลาเสร็จแล้วปุ๊บ ผงนัว แซ่บใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ก็บ่แซ่บ แม่นบ่พี่น้องสโลแกนนี่ใส่ได้อยู่ครับ <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องนี่คือครับ
หลายคน
น้ำปลาร้าครับผม เป็นตาแซ่บบ่ครับผม เราใส่มะละกอนิดเดียว ที่เหลือจะเป็น เส้นขนมจีนพี่น้อง วันนี้เราเน้นตำขนมจีน อย่าว่าตำซั่วเด้อพี่น้องเส้นบักหุ่งหลายซื่อครับนี่ ที่จริงให้ตำมันขนมจีนนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่า ใส่บักหุ่งนำซื่อ <laughs> ยั่วๆไปเลยครับอันนี้ ตำขนมจีนคือเป็นตำบักหุ่งเนาะบัดนี้พี่น้อง <laughs> มันเข้ากันกันเลยครับ ถ้าบ่เข้ากันมันก็บ่แซ่บพี่น้อง บ่าวเป้ซิมเบิ่งกันเด้อ อืม เพิ่มปลาแดกนิดนึงพี่น้อง ครับพี่น้อง เรียบร้อย ตักให้พี่ให้น้องเบิ่ง เทให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่ ตำขนมจีน ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปตำขนมจีนของบ่าวเป้ลูกอีสานมากินนำกันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ